สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยผักกาดหอมคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด เป็นไทยโพสต์ฉบับวันอังคารที่27เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2567นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่าเก้าอี้อยู่ไหน เนื้อหาใจความเริ่มต้นผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้ครับ นับวันเวลาได้เลยนะครับ ยิ่งนานเข้าเนี่ยก็ยิ่งชัดเจนว่าทักษิณชินวัตร ทั้งครอบงำทั้งครอบครองรัฐบาลแพทองธาร อะไรที่ไม่เคยเกิดก็ได้เห็นกันยุคนี้แหละครับ น่าจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการตั้งรัฐบาลที่พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถึงขั้นต้องออกหนังสือทวงถามพรรค ที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลว่าเก้าอี้เนี่ยหายไปไหน ก็พรรคพลังประชารัฐนั่นแหละครับ ในหนังสือทวงถามเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ ด้วยพรรคพลังประชารัฐ ได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐเมื่อวันศุกร์ที่23สิงหาคม 2567 คณะกรรมการบริหารพรรคได้พิจารณาเรื่องเสนอชื่อบุคคลให้ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีตามข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐพุทธศักราช 2561 ข้อ 17 วงเล็บ 1 วงเล็บชอชิงและข้อ 92 โดยที่ประชุมได้พิจารณาการที่พรรคพลังประชารัฐได้เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย โดยได้มีการแถลงข่าวร่วมกับพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลอื่นๆไปเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2567 และในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2567 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคพลังประชารัฐก็ลงมติเห็นชอบให้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2567 หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้เสนอรายชื่อบุคคลซึ่งพรรคเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรค ไปให้นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรตามสิ่งที่ส่งมาด้วยผ่านนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรีจำนวน4ท่านดังนี้ 1. พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2. ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 3. นายสันติพร้อมพัฒน์ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข 4. นายอรรถกรศิริลัทยากรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยที่ประชุมได้พิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบรายชื่อบุคคลดังกล่าวข้างต้น ให้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรค ทั้งนี้ถ้าหากรายชื่อบุคคลที่เสนอไปข้างต้นปรากฏว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ผ่านคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ที่ประชุมมีมติมอบอำนาจให้หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้พิจารณาเปลี่ยนแปลงรายชื่อบุคคลใหม่ และเสนอให้นายกรัฐมนตรีดำเนินการทดแทน แต่ปรากฏว่าเมื่อพรรคพลังประชารัฐสอบถามไปยังพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ซึ่งเป็นบุคคลที่พรรคเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี จึงทราบว่าสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีไม่ได้ติดต่อเพื่อส่งแบบข้อมูลประกอบการเสนอเรื่องการแต่งตั้งรัฐมนตรีให้ ดังนั้นเพื่อมิให้เกิดความล่าช้าในการดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติบุคคลผู้ที่จะดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี พรรคพลังประชารัฐจึงมีหนังสือฉบับนี้เพื่อกราบเรียนนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่ท่านมีอำนาจในการสั่งการสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้โปรด มีบัญชาให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ดำเนินการส่งแบบข้อมูลประกอบการเสนอเรื่องการแต่งตั้งรัฐมนตรีให้กับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ เพื่อที่พรรคพลังประชารัฐจะได้ดำเนินการให้มีการกรอกข้อมูลในแบบและนำส่งสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีโดยเร็วต่อไป นี่เป็นหนังสือนะครับที่เขาออกมาอย่างนี้ พระกาศหอมบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นความเก๋าของฝั่งลุงป้อมนะครับ เพราะยังไงซะชื่อสองชื่อที่ส่งไปโดยฝั่งธรรมนัสเนี่ย ไม่ได้ทำตามข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐนะครับอย่าลืม ถ้าหากว่านายกอุ๊งอิ๊งหยิบไปใช้เนี่ยมันจะกลายเป็นคดีอย่างแน่นอน แต่อย่างว่านั่นแหละครับ เรื่องของการชิงไหวชิงพริบเนี่ยมันพลิกไปพลิกมาได้ตลอดเวลาเดิมทีก็คิดว่ารายชื่อ4คนที่เสนอไปนั้นชื่อของธรรมนัสน่าจะไม่ผ่าน พอไม่ผ่านเสร็จปุ๊บก็เป็นสิทธิ์ของคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐที่อยู่ในการ control ของลุงป้อมจะหยิบชื่อใหม่ขึ้นมา แต่ดันไปเจอเหตุการณ์ปิดสวิตช์วงสุวรรณซะก่อนนะครับก็ไปตรงกับข่าวสารก่อนหน้านั้นแหละครับว่าทักษิณเนี่ยสั่งในคณะรัฐมนตรีห้ามมีคนบ้านป่าอยู่อย่างเด็ดขาด จึงเข้าข่ายครอบงำพรรคเพื่อไทย พรรคพลังประชารัฐขึ้นมาอีกหนึ่งกรณี ตั้งรัฐบาลเที่ยวนี้เนี่ยเพราะคนชื่อทักษิณชินวัตรคนเดียวมันทำให้พันกันไปหมดนะครับศรัทธาของประชาชนกับนักการเมืองก็เริ่มลดลงไปเรื่อยๆ ไม่เห็นอนาคตอะไรเลยนะครับ ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเลยว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะเข้ามาแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจเพราะว่าพ่อนายกเนี่ยบอกว่าดิจิตอลวอลเล็ตจะเดินหน้าต่อทั้งที่มีเสียงเตือนอยู่ทุกวัน ให้ระวังมันจะพาประเทศเข้าสู่หายนะนะครับ แถมผู้เป็นพ่อเนี่ยยังใช้ skill เก่าๆพื้นฐานเก่าๆทักษะเก่าๆเอาธุรกิจใต้ดินขึ้นมาไว้บนดินคิดแบบนายทุนหวังแต่เพียงกำไรให้กับผู้ถือหุ้นเท่านั้นเอง ส่วนประเทศจะชิบหายยังไงก็ช่างมัน เอาอย่างนี้นะครับ มีคณิตศาสตร์การเมืองที่น่าสนใจ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีสส40 คน พรรครวมไทยสร้างชาติมีสส36 คน รวมกัน2พรรคเนี่ย76 คน ถ้าเกิด2พรรคนี้บอกว่าไม่อยากจะไปต่อแล้วเพราะว่าทักษิณซึ่งเป็นศัตรูการเมืองเก่าเนี่ยเข้ามาจัดการทุกอย่างเลยแล้วทั้งสองพรรคนี้ขอถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล เสียงรัฐบาลจะเหลืออยู่แค่238เสียงซึ่งไม่ถึงครึ่งนะครับรัฐบาลอยู่ไม่ได้ครับนายกต้องลาออกหรือไม่ก็ต้องยุบสภาแล้วก็ไปเลือกตั้งใหม่ พรรคสองพรรคนี้จะมีอำนาจต่อรองที่สูงมากนะครับแต่ทำไมถึงไปหงอกับนักโทษชายไพศาลฉิบทำไมครับ เชื่อเถอะครับ พรรคประชาชนเนี่ยยังไม่อยากจะร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยในเวลานี้ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันเน่าโชยออกมาแล้วนะครับรอเลือกตั้งดีกว่าเพราะว่าโอกาสแลนด์สไลด์เนี่ยมีสูงกว่าแล้วก็สง่างามมากกว่า แต่ถ้าเกิดพรรคประชาชนเกิดพิเรนขึ้นมาอยากจะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยดื้อๆเนี่ยก็เตรียมเปลี่ยนชื่อพรรคได้เลยนะครับเปลี่ยนเป็นชื่อพรรคทรยศประชาชน นี่แหละครับคือการตั้งรัฐบาลคือไม่ว่าจะพลิกไปทางไหนก็แล้วแต่ยังมีคราบของคนที่เคยเป็นนักโทษคดีคอร์รัปชันเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ทุกประตูทั้งแบบที่เปิดเผยแล้วก็แบบที่ไม่เป็นข่าว นี่แค่เริ่มต้นนะครับยังชัดขนาดนี้ ถ้าปล่อยไปอีกสักพักหนึ่งบรรยากาศนายกรัฐมนตรี2คนเนี่ยมันจะมาเต็มเลยนะครับนายกที่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจะเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดของนายกที่ตั้งตนขึ้นมาเองระวังนะครับเดี๋ยวจะถูกล้มกระดานเอานะครับระวังครับ